อันนี้คือสวยงาม แต่เปลือกค่อนข้างจะหนานะคะ อันนี้เป็นหมอนทองนะคะ หมอนทองระยองนะคะ โอเค โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้เนาะ แต่เปลือกหนา เปลือกหนา เดี๋ยวไปชั่งกันไปดูกันเลยค่ะ สวย ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ วันนี้ป้อมเอาทุเรียนมาแกะให้ดูนะคะ ก็คืออย่างนี้นะคะ มีหลายคนชอบถามป้อมว่าพี่ป้อมทุเรียนที่ซื้อเป็นลูกกับซื้อเป็นขีดอะไรมันดีกว่ากันนะคะ ป้อมก็เลยคือได้ทุเรียนลูกหนึ่งมานะคะ ตอนที่ซื้อมาเมื่อสามวันที่แล้ว ลูกนี้นะคะ น้ำหนักหกกิโลค่ะ ซื้อมาที่ตลาดตลาดไทยนะคะ โลละแปดสิบบาทเนาะ หกกิโลนะคะ สามวันผ่านไปค่ะ มาชั่งดูเหลือสี่กิโลเจ็ดขีดเนาะ แล้วก็ได้มากรีดดูนี่ เนื้อสวยแล้วนะคะ แต่เขาบอกว่าสองวันให้ผ่า ป้อมก็สามวันแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปค่ะ กว่าจะได้กินได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนค่ะ เราก็ต้องเอาออกมาหนึ่งพูก่อนให้ได้ เก็บตามร่อง มีดเรารู้สึกจะสั้นไปละโอเค รอดหรือเละ มาดูกัน แกะทุเรียนลูกแรกของปีนะคะทุกคนได้แล้ว นี่ โอเค แล้วเราก็ โอเค โอ้ เปลือกค่อนข้างจะหนานะคะ ลูกใหญ่ค่อนข้างจะเปลือกหนา ทั้งๆที่เรา อันนี้หนามก็ห่างแล้วนะคะ ก็คือได้แหละ แต่ว่าเปลือกหนา ที่ไม่มีเนื้อ คือมีแบบเนื้อน้อยมาก ไม่มีเลย นี่ก็คือฟรีไปละ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นขีดก็จะได้เห็นเนื้อเนื้อเลยเนาะ แต่ขีดนะคะ บางที่ป้อมไปเดินตลาดนะ บางทีก็แบบขีดละหกสิบ ขีดละห้าสิบ ขีดละสามห้า ขีดละสี่สิบเนาะ แล้วแต่บางตลาด ขีดละแปดสิบ อ่า แปดสิบกว่าบาท อย่างเงี้ย ขีดละเก้าสิบก็มี กิโลละร้อย เอ้ย กิโลละพันก็มี ขีดละร้อย มันก็อยู่ที่เนื้อทุเรียนด้วยนะคะ ขีดละสามสิบห้าบาทก็แบบไม่ใช่เนื้อเหมือนขีดละหกสิบ ขีดละเจ็ดสิบ แปดสิบเนาะ ก็ ก็ต้องดูอะค่ะ ดูดิ เปลือกอย่างหนา ป้อมว่าชั่งออกมาจะถึงครึ่งโลไหม โอเค ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันไปเนาะค่ะเนาะอืมทำไมเวลาดูเขาปอกเขาปอกกันง่ายจังเลยคะ แล้วดูเราสิคะ โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้เนาะ แต่เปลือกหนา เปลือกหนา เดี๋ยวไปชั่งกันนะคะว่า เราจะได้ ทุเรียน ห้ากิโล แกะเนื้อออกมาแล้วจะได้กี่กิโลค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เนื้อสวยสวยสวย ค่ะ แล้วนี่ก็คือทุเรียนที่เรา แกะ ก็คือทุเรียน ห้ากิโลนะคะ ห้ากิโลแกะออกมาแล้วได้กิโล เดี๋ยวไปชั่งกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย อึ๊บ แวบ นี่คือทุเรียน ห้ากิโล อู้ ชั่งแล้วก็เกือบกิโลนะคะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เก้าขีดไหม เก้าขีดเนาะ ค่ะ ก็คือ ทุเรียน อ่า เกือบห้ากิโลนะคะ แต่จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าหกกิโลมากกว่า เพราะว่าตอนเราซื้อจริงๆอ่ะ ซื้อสดๆอ่ะ หกกิโลเนาะ พอแกะออกมาแล้วจะเหลือ เก้าขีดค่ะ เก้าขีดเนาะ อ่า เราซื้อในราคา โลละแปดสิบบาท ถือว่าซื้อได้ถูกมากนะคะ ก็คือ หกกิโลก็ สี่ร้อยแปดสิบ เนาะ ก็เนี่ยค่ะ ได้เท่านี้เนาะ ก็ บอกไม่ถูกเลยนะคะ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันว่าอะไรคุ้มกว่ากันเนาะ ก็แล้วแต่ แต่ส่วนตัวป้อมเองเนี่ยชอบแบบเป็นภูๆมากกว่า เลือกได้นะคะ เพราะเอาจริงๆเราก็ กินได้ไม่มากอะนะคะ ภูครึ่งภูก็จริงๆก็จุกแล้ว แล้วก็กินมากก็เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้อง ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ